มาครับเพื่อนๆพี่น้อง ว่าสิบ่อยากเอากับข้าวลงนี่แหล้วครับผม เห็นแต่เพื่อนๆเอาลงหลายก็อยากนำ วันนี้สิเฮ็ดให้อยากนำคือกันเด้ครับผม มาครับนี่ ไก่ใต้น้ำครับผม แซ่บๆครับ ว่าสิบ่อยากเอากับข้าวลงนี่แหละย้านหมู่หิวนำครับผม เออพูนในไก่ใต้น้ำครับผม แซ่บคัก เต็มหม้อเลยครับผม ว่าสิบ่อยากเอิ้นหมู่กินนำนี่แหละย้านเขาอยากนำก็เลยบ่อยากเอิ้นโอ้ย เบิ่งแต่เขาหลายก็สิเฮ็ดคือกันล่ะครับผม <laughs> มาแซ่บคือเก่าครับผมแซ่บนำกันคือเก่าครับ ไก่ใต้น้ำครับผม นี่ มาแซ่บครับครับ มากินนำกันครับผม คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม